แม่วัชรีมีเรื่องเล่าวันนี้จะจะมาเล่าถึงตำนานก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนะคะ วันนี้คือ เดินผ่านตลาดมา จริงๆอยากทำคลิปตลาดอะค่ะแต่พอดีโทรศัพท์มีปัญหา ก็เลยอะเอามามามาพยายามทำคลิป ร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานแล้วกันค่ะ ในตำนานของแม่นะคะ แต่แต่ของคนอื่นแม่ก็ไม่แม่ก็ไม่รู้ล่ะ แต่ว่าของแม่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวอันเจริญเนี่ยก็คือได้ทานตั้งแต่สมัยเด็กๆอะค่ะ ทานมาในตลาดแล้วพอพาคุณพ่อมาทาน มีครอบครัวพาคุณพ่อมาทาน คุณพ่อก็ก็ก็ชอบ ก็ชอบวันนี้แม่สั่ง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะคะ เส้นใหญ่ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยแล้วก็จะมี ท็อปปิ้งเป็นลูกชิ้นกากหมูนะคะ อันนี้สั่งต่างหากนะคะ ส่วนของคุณพ่อนั้นก็จะเป็นเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อรวม ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ชามละห้าสิบบาทนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกชัดเจนค่ะ นะคะให้ดูบรรยากาศร้าน อันนี้มันเช้าอยู่นะคะ จริงๆเนี่ยก็คือเต็ม วันนี้เราเห็นเจ้าของร้านด้วย ค่ะนะคะ ค่ะอยากให้ดู ค่ะมันก็จะอยู่อยู่ อยู่ในเมืองนะคะ ตลาดกลางเมืองอะค่ะ เขาเรียกกาดในเวียงนะคะคือแม่แม่ก็คือเรียกอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอะค่ะ กาดในเวียงเนาะอ่าก็คือตลาดในเมืองนั่นเองนะคะ ก็ให้ดูรสชาติส่วนรสชาตินั้นไม่ต้องพูดถึงก็คือเราอยากเราอยากสัมผัส รสชาติที่มันดั้งเดิม ซึ่งเราก็ได้รสชาติที่เหมือนเรากินตอนเด็กๆอะค่ะ เขาก็จะมีเครื่องปรุงเขาก็จะมีสิ่งที่เขาอันนี้ก็คือเนี่ยค่ะมันจะมีอันนี้ก็จะเป็น พริกตำนะคะ นะคะพริกตำซึ่งซึ่งอันนี้ต้องใส่ถ้าเราปรุงนะคะนะคะ อ่าส่วน นะคะเครื่องปรุง นะคะ นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวในตำนานของแม่วัชรีมีเรื่องเล่านะคะอ๋อบ้านเกิดของแม่เองค่ะ จังหวัดพะเยาค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญจังหวัดพะเยานะคะแม่ขอขอทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ